ติ๊กกระดิก ติ๊กกระดิกกระดิก
เอาไว้เรียกช้างตด
แล้วติ๊กกระดิกฉี่ตดนะ
อ๋อ เอาไว้เรียกว่า
แล้วพี่โฟมมั่ง
เอ็ม เพียกกระโดด
เพียกกระโดด
ก็เอาไว้เรียก ค้างคาวกระโดด
แล้วโอเคไม่ได้กับเยอะแยะอู้เรียก
แปลว่าแท็บเล็ตกระโดดอ้าว
เท็บเล็ตดู มันแล้วลูกบอลสเก็ตบอลเพียกระโดด
อ๋อหมายถึงลูกบอลนั้นตกลงมาแล้วกระโดด
ไม่ใช่ที่พี่โฟถืออยู่อะ
อ๋อเรียกว่า บอลกระโดด
เฮ้ย
ไม่ แง่
ทำไมจังเฟมาก
และเอาไปชี้เอาไปชูเอาไปชี้
เออเอาไปเรียกมาฮูนเฮ้ย
แล้ว ตดตดเรียกว่า
เออวัวเฮ้ย
จิ้วจิ๋วแปลว่า
หนูจิจิกำลังโดน
ไม่ใช่
เป็น
จิ้วจิ๋วแปลว่าน้าภาษาจีน
จิ๋ว
จิ้วจิ๋ว จิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋ว
บอก
จิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋ว
บองเฟ
จิ๋ว
บองเฟ
จิ๋ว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 แปลว่า
จิ๋วจิ๋ว เออน้ำภาษาอังกฤษ
น้ำภาษาอังกฤษเหรอน้ำภาษาจีนต่างหากจิ๋วจิ๋วแปลว่าอะไร
น้ำภาษาจีน
ไม่ถูกต้อง ตาพิมเมอร์ พี่โฟฮามากเลย
พี่โฟ แล้ว
เล่นยังไงมันก็ฮา
พี่โฟแล้วก็ขี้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 เพียกอะ เอาไป เพียกอะ
อ๋อเอา เพียกเหรอ เขาเอาไว้เรียกกับ หมีกระโดด
แล้วกระต่ายเร่นี่เร่ชีเพียกอะกระโดด
อ๋อเอาไว้เรียกกับ แมวกระโดด
ตาทำไมแล้วต้นไม้โดดดิ่งเนี่ย
ต้นไม้โดดดิ่งแปลว่า
แล้วแท้ค่ะแท้ค่ะ
แท้ต่อเอาไว้เรียกกับ หมาจิ้งจอกเอา
แล้วหัวเราะหัวเราะซาดู
อ๋อเอาไว้เรียกกับ ต้นไม้กระโดด
แล้ว แทสแล้วก็บอกมันนี่แล้วก็โลล่าแล้วก็ทวิตตี้แล้วก็เมดิซ่า แล้วก็โฮเดฟฟี่
อ๋อเรียกว่าชักโครกกระโดด
แล้วก็ซิเวเตอร์ด้วย
แปลว่าห้องน้ำกระโดด
เฮ้ย
แล้ว
หนูมั่ง
เพียงกระโดด
แปลว่าดอกไม้กระโดด
หนูมั่ง แล้วตึกโดดบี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 
พี่กระโดดอะ
โอ้ยเอาไปตึกโดดบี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 แปลว่าผีกระโดด
บีอะ
แล้วตึกกระโดดท่าชี้อะ
เอา มา มา
ตึกกระโดดท่าชี้อะ
อ๋อแปลว่า ผีกระโดดตกตัวตาย
แล้ว
เรียกว่า ซอมบี้หัวล้าน
แล้วต้นไม้
ต้นไม้บาบาบูบาบู
อ๋อแปลว่าต้นไม้อ้าย
แล้วทาดีดีหูเป็นผีหัวขึ้นแล้วก็ลงมาไม่ได้
อ๋อเรียกว่าผีหัวขาดไม่
แล้วอัพจี้เปรี้ยว
อัปลาจี้บลี
มันคืออะไร เรียกกระโดด
อ๋อ รู้แล้วอะไร
อะไรเยอะ
ตู้เย็นกระโดด
แล้วก็อีเบซี่อีคอมพิวเตอร์กระโดด
อ๋อ มันก็กลายเป็น รถกระโดดรถกระโดดไปยัง
อันเยอะ
รถกระโดด
<laughs> แล้ว
แล้ว ทำอะไรเร็วโอ้ยโอ้ย
เลย
โอ้ยโอ้ยเพียกระโดด
อ๋อมันก็ได้เป็น คนกระโดด
แล้วกระเทียมบวกกับ
อ๋อเรียกกระทิงกระโดด
เอ้ย